ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Rooster Rumble นะคะ ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า เออทุกคนก็อย่าไปใส่ใจสำเนียงรอเรนเลยนะ ก็ เกมไอ้ไก่นั่นแหละทุกคน <laughs> ก็สำหรับใครที่มาขอให้รอเรนเล่นเกมไก่ให้ดูเนาะก็อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะคะ โอเคไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้รอเรนพกทุนมา สามพันห้าร้อย นะ เริ่มที่ bet หนึ่งร้อย กด auto play ไป หนึ่งพัน รอบยาวๆจะอ้าหน้าบังแล้วหนึ่ง ทุกเรื่องทุกครั้งทุกรอบ เออ อุ้ย สี่พัน แล้วว่ะ เฮ้ย อย่างวะ อุ้ย หกพัน ทุกคน อุ้ย เปิดเกมมาก็ไหลยับเลย อุ้ย ถามจริง โอ้ ขึ้นมา แปดพัน แล้วทุกคน โห ห้าพันสาม เกมไวเกิน ดูดคืนมาวันเนี้ย สำหรับวันนี้นะทุกคน เราเล่นเล่นอยู่ที่เมกาเกมหกห้านะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมค่ายเดียวกับเราเล่นที่เดียวกับเราเล่นก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยนะคะทุกคนว่าเมกาเกมตามด้วยเลขหกห้านะ อุ้ย ไหลยับเลยอะ เกินปุยมุย เปิดเกมมาก็ไหลเลยนะทุกคน เราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมเลยนะทุกคน ก็เห็นมีเกมไก่อยู่ในช่วงเวลา อืม เออเที่ยงป่ะวะ เออ ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยแหละทุกคน วันนี้เราเล่นก็เล่นอยู่ประมาณ สี่โมงห้าโมงนะ สี่โมงจะห้าโมงแล้วอะ เออ รอเล่นเล่นอยู่ในช่วงเวลาตารางนี้นะ ก็ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่า ไม่รู้มันจะดูดคืนหรือเปล่า แต่ถือว่ามันก็มาแล้วนะทุกคน ว่าไม่ได้ แต่ประเด็นกลัวมันดูดคืนเหมือนกันนะเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน เข้าไปดูเป็นแนวทางในการเล่นนะทุกคน ว่า มันจะแตกไหมนะ ดูดิมดูมันเขย่า โอ้แต่เปิดเกมมาก็สวยอะ แต่จริงๆก็หยุดได้นะ แต่ว่าขอไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะทุกคน อาจจะมี อาจจะ เพิ่มเบ็ดดีไหม ขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วมัน มันดูนิ่งๆเนาะ นิ่งไหม เออ รอก่อน รอดูอีกสักนิดนึงนะทุกคน ถ้า อุ๊ยค่ะปะ ถ้าสมมติขึ้นเงินขึ้นมาอีกนิดนึง รอเรนอาจจะเพิ่มเบ็ดนะ รอเรนรู้สึกว่าเกมนี้มันแตกยากมากๆ <laughs> คือรอเรนเคยเล่นหลายครั้งแล้วมันไม่แตก แต่วันนี้มันเหมือนมีโอกาสแตกอยู่นะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้มา พอเปิดต้นเกมมามันก็ไป แปดพัน แล้ว ไม่แน่หรอก ดูดคืนก็นั่งซึมเหมือนเก่านะทุกคน โอ้โห เดี๋ยว ถ้าจบเกมนี้ได้กำไรนะทุกคน เราเล่นว่าจะไปเล่นสาวทำต่ออีกสักหน่อยนะ อาจจะไปเล่นทุนหลักร้อยนะ แต่ดูก่อนนะ ถ้าเกิดไม่แตกก็ ก็พัก ก็คือรอเล่นอะก็คืออีกแล้ว อุ้ยรอเล่นพูดคำว่าก็เยอะมากเลย ทุกคนอย่าอาบูลิจี้รอเล่นนะ มันติดปากอะ นั่นแหละ <laughs> ติดมากด้วย เดี๋ยวอีกสักนิดก็ เดี๋ยวก็ ก็ ก็ทั้งคลิปอะทุกคน โอ้โห ยับกริบแล้ววะ อุ้ย ลงมาห้าพันละ ไหลปะ อุ้ย ไอไก่ขาวว่ะ เกมนี้รอเลนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันยังไงเท่าไหร่นะทุกคนก็ เละก็ดูเอาละกัน รอเลนก็อธิบายไม่ถูกนะ ก็คือถ้าถ้ามันไหลมันก็คูณเพิ่มแค่นั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามีไก่มาทำไมก็ไม่รู้ ไก่ขาวไก่ม่วง ไก่ม่วง ไก่ง่วง โอ้ scatter เข้ายากมาก แล้วไม่มีให้ซื้อ feature อะงงมากนะ เกมไหนที่ไม่ค่อยมีให้ซื้ออะก็คือเข้ายากมากเหมือนแบบพวกมาจองพวกอะไรพวกนั้นอะไม่มีให้ซื้อเลยอะ free game อะจริงๆก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่อะเกมที่ไม่ค่อยมีให้ซื้อ free game อะเพราะรู้สึกว่าเหนื่อยบางทีแบบปั่นจนท้อ อยากเข้า free game ก็ไม่มีให้ซื้ออย่างเงี้ยทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนก็อีกแล้ว <laughs> สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะลอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะ หรือว่าใครที่ดูลอเรนเป็นประจำอยู่แล้วนะ ก็เพิ่มเบ็ดไปก่อน ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ลอเรนเด้อสำหรับใครที่อยากให้ลอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลอเรนจะอุ้ย อุ้ย อุ้ยไหลยับเลย อุ้ยห้าพันแปดขึ้นหมื่นแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ โอ้โหเกมนี้คือแบบแตกนอกอย่างเดียวเลยนะ ยังไม่ได้เข้า free game เลยนะทุกคนตอนเนี้ย อู้อย่างวะ แตกนอกสองรอบอะสองหรือสามอะทุกคนมาขึ้นมาเอ้ยสองสิ แตกนอกสองรอบอะอุ้ย ได้อยู่นะ แต่ว่าขอไปอีกนิดนึงนะ อีกสักนิดนึงนะทุกคน ถ้ามันมันแตกแบบนี้มันน่าจะจะได้เพิ่มอีกสักนิดนึงไหม เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน มาหน่อยเหอะเบ็ดสองร้อยมา หน้ารอเลนค้างแล้วค่ะทุกคน นี่ วันนี้ไม่ได้พูดคำว่าก็เยอะก็พูดคำว่าทุกคนเยอะนะ งงกับตัวเองเหมือนกัน คือมันติดอะทุกคน มันติดอยู่ตรงนี้ <laughs> ติดอยู่ตรงปากเนี่ยทุกคนมันเลิกพูดไม่ได้ อุ้ย ลงมา เก้าพัน แล้วอะ พูดเพลินไปหน่อย ข้อเสียของการกดออโต้ไป หนึ่งพัน รอบก็คือ พูดไม่หยุด ลืมดูเงินนะทุกคน <laughs> โอ้โห ก็สำหรับใครที่ขอให้รอเรนเล่นเกมไก่ให้ดูก็อย่าลืมเข้ามาดูนะ รอเรนเล่นให้เบิ่งแล้ว วันนี้น่าจะ น่าจะได้แหละ เออได้แล้วแหละ เพราะว่า อืม อืม โอเค <laughs> มันจะพูดแต่มันพูดไม่ออก คิดไม่ออกละ วันนี้ก็แตกแง่ๆเลย ได้ถอนแน่ๆเลย อุ้ย ฟ้าร้องแดดร้องฝนตกเธอก็มาหรือเปล่า เหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคนวันนี้ ฟ้าร้องครึมครึม ครึมครึม <laughs> อะไรวะ งงกับคำพูดตัวเองมาก เบ็ดสองร้อยมันต้องมาอีกสักหน่อยนะ โห ก็คือรอเข้าฟรีเกมอะ เซ็งว่ะ มาลุ้น คือเราลุ้นเข้าฟรีเกมบ่อยมากนะวันเนี้ย แต่ยังไม่เข้าเลยนะ อุ้ย โคตรสวย เฮ้ย ช็อตเมื่อกี้สวยเกิน โว้ เท่าไหร่อ่ะ แปดพันปะ อู้ ทุกคนแตกนอก แปดพัน อู้แต่เราเล่นเบ็ดแพงด้วยแหละ ขออีกสักนิดนึงละกัน <laughs> อุ้ย วันนี้ก็คือเหมือนจะได้นะ โอ้โห ขอฟรีเกมหน่อยเฮ้ออู้เซ็งว่ะทุกคน อยากจะตีไก่ให้ให้หัวแตกเลย อืมอืมหรือว่าคนอยู่ดีวะทุกคน โอ้โหลุ้นอีกแล้ว คือลุ้นเยอะมากอะแต่ไม่เข้าเลยอะเนี่ยเห็นปะอืมอืมอืมขู่แล้วนะ เนี่ยลุ้นอีกแล้ว ก็แค่อีกตัวเดียวเนี่ยให้กันไม่ได้เลยใช่ไหม ขอดีๆไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้โหแล้วดูหมุน อุ้ย มาไหนอุ้ยอีกนิดนึง โอ้โหไก่ม่วงไม่มาหน่อยวะ เลิกดีกว่าทุกคน เลิกละไม่เอาละไม่ไปต่อละ คือเมื่อกี้น่าจะอยู่ตั้งแต่หมื่นห้าเนาะแต่มาอยู่ตอนหมื่นสองเอ้ยหมื่นสามพูดผิดพูดผิด โอ้โหเซ็งวะ แต่ก็ได้อยู่นะทุกคนเออเออได้อยู่วันนี้ก็คือ ได้เรื่องอยู่นะทุกคนก็ ใครที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้รอเรนพกทุนมา สามพันห้าร้อย แตกไป หมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะก็ได้กำไรประมาณ เก้าพัน เอ่อเท่าไหร่นะ เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้ นะ ก็คือรอเรนก็เล่น <laughs> เล่นได้กำไรประมาณนี้ตลอดเลยอะเท่าที่แบบ เออมากลับมาคิดดูเออเราเล่นได้ทุน ทุนเท่านี้กำไรประมาณนี้ตลอดเลยก็คือไม่กล้าไปต่อนะ ไม่ ไม่กล้าไปต่ออ่ะกลัวกลัวโดนดูดก็คือ ตอนแรกมันก็จะโดนดูดกลับไปแล้วนะรอบหนึ่งก็ยัง comeback อยู่นะไก่ ไอ้ไก่ก็จะตีกันอย่างเดียวเลยโอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราเล่นพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้รอเล่นนะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะไว้เจอกันเกมหน้านะคะ บุยบุย